ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ของจริงมาแล้วค่ะคฝ.หกกองร้อยลงพื้นที่หนองจานหนองยาแก้วลุยดับซ่าเขมรห้าวันเต็มค่ะ ของจริงมาแล้วค่ะส่งคฝ.หกกองร้อยลงพื้นที่หนองจานหนองยาแก้วพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี นะคะแล้วก็หน่วยปฏิบัติการพิเศษลุยดับซากเขมรห้าวันเต็มค่ะ จากกรณีที่สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วค่ะสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงตึงเครียดต่อเนื่องค่ะหลังฝ่ายไทยประกาศเส้นตาย สิบ ตุลาคมให้กัมพูชาถอนสิ่งปลูกสร้างและกำลังที่ลุกล้ำเข้ามาในแนวเขตแดนค่ะล่าสุดมีรายงานว่าชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วค่ะเริ่มตึงเครียดนะหลังจากที่พบมวลชนกัมพูชาเนี่ยนะคะแล้วก็ทหารเขมรได้มีการเพิ่มกำลังเท่าตัวซึ่งฝั่งไทยเองก็มีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็พบชาวกัมพูชา สี่สิบ คนเคลื่อนไหวที่บ้านหนองจานค่ะโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าพลตำรวจตรีทิตวัฒน์สุริยฉายนะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองออกบันทึกข้อความค่ะเรียนผบช.ภาคสองและก็รองผบช.ภาคสองเพื่อโปรดทราบค่ะเรื่องสนับสนุนกำลังพลร่วมฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดสระแก้วตามหนังสือพสองค่ะด่วนที่สุดที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งสามสอง ทับสองแปดหนึ่งเจ็ด ลงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งยกเลิกและสนับสนุนกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนเพิ่มเติมและสั่งการให้พลตำรวจตรีทิตวัฒน์สุริยฉายรองผู้บังคับการภูธรภาคสองนะเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมร่วมกับฝ่ายปฏิบัติในพื้นที่เพื่อกำหนดแนวทางการบังคับใช้กฎหมายและมาตรการในการดำเนินการให้ได้ข้อสรุปและก็มีความชัดเจนทุกประเด็นนะสำหรับจัดทำร่างนะระเบียบปฏิบัติต่อประชาชนชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำอธิปไตยบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วให้มีความสมบูรณ์นั้นเพื่อให้การปฏิบัติการดังกล่าวค่ะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพจึงให้หน่วยค่ะจัดกำลังพร้อมอุปกรณ์เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดสระแก้วระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้จัดเตรียมอุปกรณ์ประจำตัวสำหรับพักค้างจำนวน สี่ คืน ห้า วันแล้วก็เข้าฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมร่วมกับหน่วยในพื้นที่ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ค่ายสุรสิงหนาถนะคะอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะประกอบด้วยหนึ่งค่ะหน่วยที่สนับสนุนกองร้อยควบคุมฝูงชนพร้อมอุปกรณ์คฝ.นะคะจำนวน หก กองร้อยดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะสถานีตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราหนึ่งกองร้อยนะวงเล็บว่ากองร้อยเข้มแข็ง สอง ค่ะสถานีภูธรจังหวัดชลบุรีหนึ่งกองร้อยกองร้อยเข้มแข็งค่ะ สาม ค่ะสถานีตำรวจภูธรจังหวัดระยองหนึ่งกองร้อยกองร้อยเข้มแข็งสี่ สถานีภูธรจังหวัดปราจีนบุรีหนึ่งกองร้อย ห้า สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วสองกองร้อยค่ะ และสองนะคะสถานีจังหวัดภูธรจังหวัดในสังกัดภูธรภาคสองค่ะจัดเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี และหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดละหนึ่งชุดปฏิบัติการพร้อมอุปกรณ์ค่ะสามค่ะกองบังคับการสืบสวนภาคสองนะจัดเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด อี โอ ดี หนึ่งชุดปฏิบัติการและชุดปฏิบัติการพิเศษบุรพาสี่เก้าหนึ่งจำนวนสามชุดปฏิบัติการพร้อมอุปกรณ์ค่ะสี่ให้หน่วยสนับสนุนรถยนต์พร้อมพลขับนะคะรับส่งกำลังพลในวันดังกล่าวและมอบหมายให้ผบ.ร้อยคฝ.และก็หัวหน้าชุดปฏิบัติการเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติไปรายงานตัวกับพันตำรวจเอกจตุรพัฒน์สิงหัตถิรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดสระแก้วเวลา เจ็ดนาฬิกาณค่ายสุรสิงหนาถนะคะอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วห้าตามข้อหนึ่งค่ะการแต่งกายเครื่องแบบสนามงานปผูกผ้าพันคอคฝนะห้ามพกอาวุธปืนหกให้ทุกหน่วยเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายนะในการเดินทางไปราชการตามสิทธิ์โดยคำนึงถึงสิทธิกำลังพลตามความจำเป็นเหมาะสมให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยใช้งบประมาณของหน่วยหากงบประมาณไม่เพียงพอให้ขอรับการสนับสนุนจากภูธรภาคสองจึงเรียนมาเพื่อปฏิบัติค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ